สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันสงกรานต์นี้ก็ขอให้แฟนคลับทุกๆท่านมีความสุข สมหวังในทุกๆสิ่งดังใจปรารถนานะคะ อ่ะ ยังไงก็วันนี้เรามาดูคลิป Random กันดีกว่าวันนี้อ่ะวันสงกรานต์ทั้งทีเราก็ต้องดูเกี่ยวกับนางสงกรานต์สักหน่อยเนาะ แฟนคลับขอมา เราก็พูดถึงนางสงกรานต์ว่านางสงกรานต์ปีนี้จะให้โชคอะไรแก่คุณเนาะนางสงกรานต์ปีนี้ชื่ออะไรนะกิมิทาเทวีใช่ปะ ก็เป็นพูดง่ายๆก็เหมือนนางฟ้าเนาะนางฟ้าทั้งเจ็ดองค์ อ่าลักษณะคล้ายๆกันอืม ดูซิว่า นางสงกรานต์ปีนี้จะให้โชคอะไรแก่คุณนะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางดูไว้สำหรับรับพลังงานบวกๆเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวก่อนเก็บไพ่ไว้สักหน่อยนึง อ่ะมาดูกันดีกว่า นางสงกรานต์ปีนี้จะให้โชคอะไรกับคุณ The Hangman The Star เปิดศักราชใหม่นะนางเทวีมาหาเลยโดยเฉพาะเลยนะคะ อืม The Fool โอ้โหมีแต่การเริ่มต้นน่ะ อืม The Emperor The King of Swords โอเคนะเขาบอกว่าสงกรานต์ปีนี้สิ่งที่นางสงกรานต์จะมอบให้คุณก็คือ ความอึดอัดใจทั้งหลายทุก ทุกเก่าๆที่คุณเจอเจอมาไม่ว่าก่อนหน้านั้นคุณจะเจอเจอเรื่องที่มัน มันปัญหาต้องหนักหน่วงพอสมควรเลยค่ะไม่ว่าจะความรักก็อาจจะอยู่ในรักที่ทุกข์ระทมขมขื่นเนาะการงานก็อาจจะถูกไล่ออกถูกออกจากงานกิจการล้มเหลวหรือเจอเพศภัยพิบัติใดๆก็ตามทำให้รู้สึกว่า ชีวิตเหมือนไม่มีทางออกนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณจะไปเจอเจอกับเรื่องราวที่มันอึดอัดโดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินนะอาจจะถูกคนแบบบีบคั้นก็ได้ สุขภาพก็เหมือนกับว่าหลายๆคนอาจจะเจ็บป่วยด้วยภูมิคุ้มกันบกพร่องโรคเรื้อรังก็ดี พูดถึงภูมิคุ้มกันบกพร่องก็พูดถึงวัคซีนสักนิดหนึ่งเนาะ ที่แม่หมอเคยเตือนมาตั้งแต่โควิดยังไม่ทันจะจะเริ่มมาเนี่ยค่ะบอกว่าเอ่อวัคซีนเนี่ยมันจะเป็นพิษนะมันจะไปทำร้ายทำลายระบบเลือดและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายอย่าฉีดอย่าฉีดถ้าเป็นไปได้อย่าฉีดถ้ามันจำต้องฉีดก็ฉีดแค่สองเข็มใครที่ฉีดไปสามสี่ห้าเข็มเนี่ยหา หาอะไรมาล้างพิษนะคะ อย่างน้อยรางจืดที่หาได้ง่ายที่สุดนะคะ แม่หมอไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับยาเขาหรอกค่ะ แต่เอาเอาสิ่งที่คิดว่าคุณกินแล้วคุณจะปลอดภัยในตัวคุณมาช่วยมาบอกคุณแค่นั้นเอง ถ้าเกิดได้รายได้นะก็คงรวยไปแล้วแหละ ไม่ต้องมาจนอยู่แบบนี้นะ เออ หลายๆคนถามว่าได้รายได้มาเท่าไหร่จ้ะ คุณนาจิตคุณยกระดับให้มันสูงหน่อยเนาะ แม่หมอไม่ได้รายได้อะไรจากใครทั้งนั้นแหละ แต่เมตตาคุณนะคะ เลยมาช่วยบอกนะ อ่า อย่างน้อยรางจืดใบสดหรือว่าเป็นแคปซูลคุณก็ลองไปหาซื้อหากินนะช่วยได้ แต่เห็นเขามีในข่าวอะไร ซี ดี เอส อะไรไหม อันนี้แม่หมอไม่น่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีงานวิจัยอะไรรองรับไหม แต่หลายๆคนเขาบอกว่ากินแล้วมันดีนะคะ อาจจะช่วยรักษามะเร็งได้ คุณก็ไปติดต่อติดต่อหาดูเองนะ อันนี้แม่หมอไม่รู้นะ แต่สมุนไพรไทยหลายๆตัวช่วยได้นะ เห็นใบสุขภาพขึ้นตั้งแต่ใบแรกเลยอ่ะ เออ ระวังโรควูบโรคอะไรเนี่ย มันจะมา มาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อืม เอาเป็นว่าไม่ว่าอดีตคุณจะเจอเจออะไรมาหรือสุขภาพตอนนี้คุณจะไม่ดียังไงก็ตามเนี่ย แต่เหมือนกับว่านางสงกรานต์เนี่ย นางเทวีเขาจะมาให้ชีวิตคุณใหม่นะ มี The Star กับ The Fool ให้คุณได้อิสระ ให้คุณได้เหมือนเกิดใหม่นะ มีชีวิตใหม่ หลุดพ้นจากพันธนาการที่ความอึดอัด ความโชคร้าย ความเจ็บป่วย ความทุกข์ใจใดๆก็ตามเนี่ย คุณจะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลย อืม ได้ชีวิตใหม่ชีวิตนั้น คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจออกจากจุดเดิมๆนะคะ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ คือทิ้งจุดเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ที่มันมีปัญหาที่มันอึดอัด เพื่อที่จะออกเดินทางชีวิตครั้งใหม่ก็ได้นะ หลายๆคนอาจจะเปลี่ยนงาน ออกจากงานเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ออกจากความรักที่มันไม่สุขสมหวัง เพื่อเริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่ อันนี้แล้วแต่นะ สิ่งที่คุณจะทำมันเหมือนกับคุณได้ชีวิตใหม่ บางคนสุขภาพจากที่มันแย่ๆก็กลับฟื้นขึ้นมาดีได้ มันก็เหมือนคนเราเนี่ย ถ้าสุขภาพป่วยหนักจะตายแล้วอยู่ดีๆกลับมาแข็งแรงได้มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะ แม่หมอก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วแหละ คือจะตายแล้วอะหมอบอกว่ารักษาไม่ได้ แต่ทางสมาธิก็พระพุทธองค์รักษาจนหายได้ องค์กิ้วอ้วง องค์พระแม่กวนอิมก็รักษาจนหายได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เหมือนชีวิตที่ตายแล้วเกิดใหม่จริงๆ คุณก็เหมือนกันนะ คุณจะได้รับพรนี้จากเทวีสงกรานต์ในปีนี้นะคะ ชีวิตคุณจะเบิกบาน ชีวิตคุณจะมีความสุข เจอเจอแต่สิ่งที่ดี คุณจะมีอำนาจ นี่ เขาบอกว่าคุณน่ะมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ไปสู่ผู้บริหารระดับสูง หรือถ้าใครลงการเมืองสสสวรัฐมนตรีใดๆก็ตามคุณมีเกณฑ์จะชนะนะ อืม จะชนะ แล้วก็ อ่า ใครที่ทำงานกับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนอาจจะได้งานใหม่นะคะ มีการเริ่มชีวิตใหม่ไปสู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ ไปแล้วมันถูกโฉลกกับคุณน่ะ เหมือนดวงชะตาคุณเขาบอกว่าไม่ควรที่จะอยู่ในถิ่นที่ตัวเองเกิด เอ่อควรจะจรลีไปไกลๆโดยเฉพาะถ้าคุณไปทำงานกับพวกต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติจะเหมือนกับจะถูกโฉลกกับคุณน่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ดื้อเป็นคนที่อีโก้เป็นคนที่ไม่ยอมใครเป็นคนตรงเป็นคนไม่ง้อใครน่ะ แต่มีความสามารถในการทำงานที่สูงมีสปิริตสูงมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลดังนั้นเขาเรียกว่าบุคลิกความคิดของคุณน่ะมันอาจจะไม่ไม่ถูกโฉลกกับวัฒนธรรมในสังคมไทยๆก็ได้เขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนทำกับคนต่างชาติน่ะคุณจะได้รับการโปรโมทนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในในที่แบบดีขึ้นน่ะจะมีคนเห็นความสามารถของคุณน่ะอืมพูดง่ายๆใครที่จะลงชิงตำแหน่งสสสวรัฐมนตรีก็ประสบความสำเร็จนะจากที่ก่อนหน้านั้นรู้สึกว่ามันย่ำแย่ใช่ป่ะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรใดๆแล้วมันติดขัดอ่ะเขาบอกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนใครที่ดีลกับองค์กรหน่วยงานรัฐบาลอย่างเงี้ยขอคนในหน่วยงานราชการมาช่วยเหลือก่อนหน้านั้นอึดๆอัดๆมีแต่เรื่องติดขัดเขาบอกว่าหลังสงกรานต์ไปนี่เหมือนชีวิตเบิกใหม่เลยฟ้าสดใสรับรุ่งอรุณใหม่นะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะไปติดต่อประสานงานหน่วยงานราชการคนไหนก็ตามเขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณ <coughs> นี่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะหนึ่งไม้เท้ามาอีกอู้มีแต่การเริ่มต้นจริงๆนะทั้ง The Fool The Star The World นะหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆคือการเริ่มต้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะเริ่มงานเริ่มชีวิตเริ่มความสุขสดใสเริ่มแบบจิตใจเขาว่าเริ่มต้นด้วยจิตใจที่แบบมีไฟอ่ะมีไฟในการทำงานมีไฟในการเบิกบานรับสิ่งใหม่ๆเนาะ หกไม้เท้าเห็นไหมคุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพการงานการเดินทางล้วนแล้วแต่ปลอดภัยเนาะอืม ใครที่ทำโปรเจกต์ทำอะไรมานานนานเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะหลังสงกรานต์นี้เทวีสงกรานต์เขาประทานพรให้เลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องงาน เรื่องของการเดินทางเรื่องของตำแหน่งงานนะตอนนี้มันกำลังเข้าสู่การเลือกตั้งเนาะ ไม่รู้สิ แม่หมอเคยนิมิตมาตลอดว่าไม่ว่าจะยังไงประยุทธ์ก็ยังได้เป็นประยุทธ์นายกต่อที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะมีนายกคนไหนมาก็ตามสุดท้ายเขาจะได้ขึ้นมาเป็นต่อและนำไปสู่สงครามกลางเมือง สงครามกลางเมืองเกิดเมื่อไหร่คุณก็หนีออกจากกทมนะคะเพราะว่ามหาน้ำมันจะตามไปเตือนมหาแผ่นดินไหวหลายครั้งแล้วนะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันและอ่าวไทยถ้าเกิดมันเกิดรวดเร็วนะไม่มีสัญญาณเตือนด้วย ก็ระมัดระวังดูแลตัวเองดีๆนะแม่หมอเตือนใน เฟซบุ๊ก นารีพยากรณ์นะคะสนใจก็ไปติดตามไว้ อ่าต่อสิความสำเร็จในเรื่องของงานเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าคุณจะมีการเดินทางจริงๆด้วยไม่ว่าจะเดินทางด้วยงานไม่ว่าจะเดินทางด้วย ด้วยการโยกย้ายประเทศเลยก็ได้นะ มันล้วนแล้วแต่ไปแล้วคุณจะได้รับ ชัยชนะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานอย่างดีเยี่ยม โอ้สิบถ้วยบางคนบางคนอาจจะจรรีจากครอบครัวไปนานแสนนานอยากจะกลับมาอยู่กับครอบครัวตามหาครอบครัวตัวเองมานานแสนนานเขาบอกว่าเออหลังสงกรานต์เนี้ยเขาจะประทานความสุขในเรื่องของครอบครัวให้คุณนะคะ คุณจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างมีความสุขนะคะได้กลับมาอยู่บ้านกับลูกกับหลานกับพ่อกับแม่ก็แล้วแต่นะคะ อืม ไหนมาดูซิยังไงต่อเจ็ดดาบ The Devil The World อ่าเจ็ดไม้ เด็กถือไม้หกเหรียญเห็นไหม ใครที่เคยโกงคุณใครที่คิดไม่ดีกับคุณ หลายคนบอกว่าทำไมแม่หมอถึงชอบพูดถึงเรื่องคุณไสยมนต์ดำจังเลยไพ่ของแม่หมอมันบ่งบอกถึงเรื่องคุณไสยมนต์ดำแม่หมอก็พูดเรื่องคุณไสยมนต์ดำถ้าคุณไม่เจออย่าลืมว่าคนอีกหลายๆคนบนโลกใบนี้เขาเจอเจอค่ะอืม อย่างที่บอกรูปดวงของแม่หมอ เก้าสิบ หนึ่งร้อยคนร้อยละเก้าสิบโดนคุณไสยมนต์ดำหมด ซึ่งคุณอาจจะเป็นหนึ่งในสิบที่ไม่ได้โดนก็ได้นะเป็นความโชคดีของคุณถ้าคุณโดนคุณไสยมนต์ดำ หรือโดนคนใส่ร้ายใส่ความโดนคนคิดกับคุณในทางที่ไม่ดีและกระทำกับคุณในทางที่ไม่ดีเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ หลังสงกรานต์เนี่ยเทวีเขาจะจัดการปัดเป่าให้นะคะเขาจะทำให้คุณหลุดพ้นจากอำนาจมืดตรงนี้หรือหาคนมาช่วยคุณให้หลุดพ้นจากอำนาจมืดตรงนี้ภาระงานใดๆที่คุณแบกรับมากมายเนี่ยคุณจะได้เจอเจอคน ลูกน้อง <coughs> บริวารที่ดีนะคะที่จะมาส่งเสริมการงานธุรกิจของคุณให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ บางคนมีเกณฑ์จะได้ไปเดินทางไปท่องเที่ยวรอบโลกเลยนะคะ <coughs> ทีนี้ถามถึงเรื่องของความรักแน่นอนที่สุด <coughs> ใครที่ก่อนหน้านั้นความรักมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่น มีแต่ความอึดอัดนะสองเหรียญ The Sun นะคะ Nine of Swords นะ King of Wands นะคะ <coughs> The Strength ใครที่ก่อนหน้านั้นความรักมีแต่ เรื่องเศร้าหมองมีแต่รักที่ถูกโกหกหลอกลวงให้เป็นเมียน้อยสามีน้อยไม่มีทางออกมีแต่ความอึดอัดอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าหลังสงกรานต์นี้ <coughs> คุณจะได้เจอเจอรักใหม่ของคุณนะคะ รักที่เป็นคู่บารมีของคุณคนรักของคุณอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะ คนเก่าที่คุณเคย มีประเด็นที่จบกันไปนานหรือรู้จักกันมานานนานแล้วไม่ได้ติดต่อกันแล้ววกกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่เคยโดนคุณไสยมนต์ดำแล้วคุณแก้ของเรียบร้อยแล้วเขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้คุณอาจจะได้เจอเจอคนที่มีชื่อเสียง เด่นดังร่ำรวยมีฐานะ โดยเฉพาะเรื่องของยศศักดิ์ยศศักดิ์จะสูงมากเลยอะ ถ้าเป็นคนทำธุรกิจก็เป็นคนธุรกิจที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะค่ะอาจจะอยู่ในแวดวงราชการระดับสูง <coughs> ทหารระดับสูง หรือในสายการบันเทิง ก็ได้นะคะ นักร้องดารานักแสดงก็ได้คนนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวมีการมีความเด่นดังในหน้าที่การงานและมีความเด่นดังในโลกโซเชียลก็ได้นะคะ คือมีธุรกิจที่มั่นคงนะคะและที่สำคัญคือเป็นคนที่ อืมเขาเรียกว่าอีโก้นะคะ อ่าขี้หึงขี้หวงเป็นคนที่ทำงานเก่งมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมีโลกส่วนตัวที่สูงนะคะด้วยแต่ว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะจิตใจดีมีความเมตตามีความช่วยเหลือผู้อื่นทำงานเก่งค่ะคนคนนี้เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจนะคุณจะได้เจอเจอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะอาจจะเข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งในครอบครัวของคุณเป็นคู่รักของคุณหรืออาจจะมาเป็นลักษณะธุรกิจร่วมงานธุรกิจหรืออาจจะเป็นเจ้านายของคุณก็แล้วแต่ค่ะแต่คุณจะได้เจอเจอคนเนี้ยผู้ซึ่ง จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของงาน และการเงินด้วยนะการเงินใครที่ก่อนหน้านั้นหมุนเวียนติดขัดเหลือเกินเงินไม่ค่อยเข้าเลยเนาะหมุนเข้าหมุนออกเรามาดูซิว่า เทวีสงกรานต์เขาจะให้โชคลาภในเรื่องของ การเงินกับคุณไหม คุณเป็นคนที่ ทำบุญทำทานนะช่วยเหลือคนจิตใจดีรักครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่แล้วทำงานหนักเพื่อครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยเขาเห็นค่ะอุ้ยเทวีเขารู้นะคะ เขารู้ว่าคุณแกร่งคุณเก่ง เขาจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแล้วอุ้ย The Emperor มากับ The Emperor นะคุณดูสิ นี่ไพ่คนละชุดกันนะเนี่ย The Emperor กับ The Emperor นั่นหมายว่าคู่ของคุณเป็นคนที่ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณแต่ว่าฐานะการงานการเงินมียศศักดิ์มั่นคงมากๆเลยนะคะและตัวคุณเองก็จะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งระดับสูง บางคนจะลงชิงนายกรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่นะคะประสบความสำเร็จแน่นอน The High Priestess The Hierophant นะคะบางคนหมายจะบรรลุทางธรรมคุณได้บรรลุทางธรรมแน่นอนเพราะว่า คุณ เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะ อึดอัดติดขัดกับชีวิตล้มเหลวกับชีวิตโดนกลั่นแกล้งมาเยอะที่สุดแล้วไม่ว่าปัญหาใดๆก็ตามนะคุณนะแก้ไขด้วยตัวคุณเองจนคุณบรรลุได้นะคะ คนที่จะบรรลุได้คือคนที่วางได้คนที่วางได้คือคนที่เจอเจอเรื่องราวมากมายจนรู้สึกว่าพอแล้ว ไม่เอาแล้วฉันไม่ต้องการแล้วเบื่อแล้วอันนั้นแหละค่ะคือการวางและการหลุดพ้นและคุณก็ถึงตรงนั้นด้วยนะ คุณเจอความรักที่มันมีแต่ปัญหารักที่มันมีแต่ หลอกลวงเงี้ยจนในที่สุดคุณบอกว่าคุณพอแล้วคุณไม่เอาแล้วคุณยินดีกับทุกๆคนที่เขาจะมีความสุขไปคุณไม่ต้องการใครแล้วอยู่กับตัวเองคุณก็มีความสุขนั่นแหละค่ะคุณก็บรรลุในส่วนนี้คุณเจอคนหลอกลวงเจอคนโกงเจอคนอิจฉาเจอคนกลั่นแกล้งมาเยอะแยะเลยจนคุณรู้สึกว่าเบื่อหน่ายแล้วกับคนเหล่านี้ไม่อยากอยู่กับคนเหล่านี้แล้วใครอยากทำอะไรก็ทำชั่วไปเถอะเรื่องของเขาคุณรู้สึกว่าเพียงพอแล้วเราไม่สนใจที่จะไปแข่งขันไปอะไรกับใครนั่นแหละคือการปล่อยวางของคุณคุณหลุดออกจากตรงนั้นได้ก็เลยได้ชีวิตใหม่มาคุณก็เลยบรรลุทางธรรมได้เช่นเดียวกันนะ เห็นป่ะ การบรรลุมันเกิดจากการปล่อยวาง การปล่อยวางเกิดจากการเบื่อแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว อืม เขาเรียกว่าเหนื่อยหน่ายแล้วอะเบื่อหน่ายอะพูดง่ายๆ เลยพอแล้ว พอแล้ววางแล้วนั่นแหละค่ะ อันเดียวกันเนาะ อ่า Page of Swords นะคะ The Strength คู่กับ The Strength โอ้โห บ่งบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ถ้าคุณมีแฟนนะไม่ต้องห่วงเขาจะหลงใหลคุณมากเลยอะชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้นะคะ คุณจะมีอำนาจมียศศักดิ์มีชื่อเสียงด้วยนะคะ เป็นคนที่ อาจจะมีความเขาเรียกว่ามีเซนส์มีเซนส์มีความลึกลับ มีเสน่ห์ในตัวเองสูงพอสมควรนะ แน่นอนที่สุดหลายๆคนคู่รักของคุณอาจจะเดินทางมาแต่งงานกับคุณก็ได้นะคะ มาจัดพิธีกับคุณก็ได้นะ The Hierophant บางทีก็หมายถึงนอกจากการบรรลุทางธรรมแล้วคุณอาจจะได้คู่ครองในลักษณะที่คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมา แล้วก็อาจจะหมายถึงการจัด จัดพิธีอย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาหรือของคุณนั่นแหละค่ะ ด้วยว่าเขาเป็นคนต่างชาติเนาะอาจจะมีการจัดแล้วแต่ว่าจัดแบบไหนนะคะ The Lover <coughs> The Tower ใครที่เจอเจอเรื่องที่ เอ่อตู้มอ่ะตู้มเดียวอ่ะ เขาเรียกว่าชีวิตพังทลายมาก่อน คุณก็จะได้เจอเจอกับสิ่งที่ดีๆ แบบไม่คาดคิดเช่นเดียวกันเขาเรียกว่าบางครั้งสิ่งที่ไม่ดีมันเกิดแบบไม่คาดคิดบางทีคุณก็อาจจะได้โชคลาภได้คู่ที่ดีแบบไม่คาดคิดได้เลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดคิด เอ่อได้เดินทางแบบไม่คาดคิด อยู่ดีๆก็มียศศักดิ์แบบไม่คาดคิดก็ได้ ห้าไม้เท้านะคะ True Love เห็นไหม บางคนเนี่ย ก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหาชิงรักหักสวะมีปัญหากับใครก็ตามแต่ในท้ายที่สุดเมื่อคุณวางแล้วน่ะคุณกลับพบรักที่แท้จริงของคุณน่ะคู่ twin flame ของคุณคู่ twin flame ของคุณต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นคนที่มียศศักดิ์มีอีโก้มีความหยิ่งทรนง มากๆนะคนคนนี้หรือไม่ก็เป็นคนที่มีเซนส์จิตสัมผัสสูงเขาเรียกว่าเป็นคู่บารมีคู่ศีลกับคุณนะคะคนคนนี้เขาจะเดินทางมาหาคุณมอบให้ทำให้ชีวิตของคุณอะ เหมือนเกิดใหม่อะชีวิตที่รุ่งโรจน์สดใสเจริญรุ่งเรืองชีวิตที่มีแต่ความสุขสมหวังนะคะสิบถ้วยเนาะชีวิตที่มีแต่ความสุขสมหวังชีวิตที่มั่งคั่งชีวิตที่มีเกียรติมียศมีศักดิ์นะคะพูดง่ายๆว่าเทวีสงกรานต์ปีนี้มาแรงสำหรับคุณมากเลยนะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเป็น random นะอาจจะไม่ใช่กับทุกๆคนแต่ก็หลายๆคนอาจจะได้ตามนี้นะคะเทวีสงกรานต์ใจดีมากเลยปีนี้ ให้ทั้งยศศักดิ์ให้ทั้งคู่แท้ให้ทั้งครอบครัวที่มีความสุขของคุณ ให้ทั้งการงานที่มั่นคงนะคะ ให้ทุกอย่างกับคุณแล้วก็ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีคนที่คิดไม่ดีออกจากชีวิตของคุณด้วยแหละ รวมทั้งสุขภาพก็ หาหมอเก่งๆ หาคนเก่งๆ มาช่วยรักษาคุณให้คุณฟื้นฟูได้เริ่มชีวิตใหม่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ หาคนเก่งๆ มาขจัดผีขจัดคุณไสยให้คุณได้เริ่มชีวิตใหม่ที่ดี ก็ยินดีกับคุณล่วงหน้าตามนี้เลยเนาะเราก็รับพลังงานจากอ่าเทวีสงกรานต์ปีนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ